สำเพ็ง ประมาณเดือนสองเดือนไม่ได้เจอกันมันกลับมา
ใช่
เฮ้ยเพื่อน ขาวขึ้นมาเนี่ยไปทำอะไรมา เออไม่ได้เจอกันมาเดือนสองเดือน
แต่ข่าวขึ้นจริงๆนะตอนนั้นแต่ว่าแม่งแพงเกินไปเนาะ
แต่ช่วงนั้นอะ โอ้แอมบอยอย่างเงี้ยอามาโดอย่างเงี้ยเจ๊ ยืมเงินก่อนได้ไหมล่ะ ยืมเงินก่อนได้ไหมล่ะ
ก็ร้อยละยี่อ่ะว่าไป
กันเองเอาอีกเหรอ
อืมกันเองร้อยละสิบ
โอ้โห
พี่ก็ร้อนเงินเหมือนกันแหละมุก
ร้อนกว่าอากาศอีกเหรอ
อือหือ
ของมาส่งกันไม่ว่างไม่เว้นเลยนะพวกเราอะตั้งแต่ย้ายโกดังใหม่
สู้ไม่ได้
ยังไม่มีของฉันจ้า
ใช่หรือเปล่ามี
ใช่ไม่มีนะปาริสาไม่มีนะ
มี มี
ก็ส่งที่บ้านไง
โกดังใหม่ก็ที่บ้านก็ไม่มี
แต่แพทมีนะ
มีวันนั้นยังมี
แพทก็มีนะ
ปันทิตาพี่เมย์จำชื่อกูได้แล้ว
เออ
สดมาก
พี่แม่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ปฏิตะปฏิตะ
ปฏิตา
ปฏิตะ
มาจ้าโปรไปเลย
โอ้ยใหม่มาก
อากาศร้อนดีนักโปรไปเลยสวัสดีค่ะพี่คนสวยน้องน้ำหายไปไหนมา
ยังมาสั่งของเลยนะ
อืม
ทำงานไม่
เอาออกแล้วเหรอ
ทำงานไม่นี่เลยวะ
วิเดี๋ยวขอขอขอช็อตนึงหน่อยดิ
ไม่ถนัดเลยอะ
เอาป้ายวางอ่ะ เอาป้ายวางฉันขอถ่ายนิดนึงเออ ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ออกว่ะ
สีมันสดเกินห้ามใจจริงๆ พี่เอ้ย ขอหน่อยเถอะเกินไปแล้วเนี่ยพี่ยิ้มสีสดขนาดเนี้ย โอเค เข้ามาอยู่ในกล้องแล้วทั้งตัว สั่งไปแล้วเหรอ
โหสก๊อตหญิงรุ่นนี้
สีสดมากเลยนะเพิ่งลงนะ
ใหม่สด
สะอาดสะอ้าน
ใช่ บอกเลย
คละไซส์นะพี่นะ โหสีแม่ง
ขายดี
แจ่มว้าวอ่ะพี่ ทำเป็นเล่น
ปกติขาย สี่พันห้าร้อย นะเนี่ย
เอาสามพันเก้าพอ
โปร แข่งกับแดดเมืองไทย
โหร้อน
แดดก็ร้อนโปรก็ร้อนพี่เอ้ย
อืม
รับรีวิวส่งฟรีไปอีกเธอ
เออไปเลย
เอ้ยกระดิ่งมาพี่แม่ เด้ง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  นาฬิกาเหมือนเอียงๆป่ะวะ
จัดไปเลยนะ
เอียงซ้ายปะ
สก๊อตขายดี
ไม่เอียงตูดแล้วก็ปรับอย่างนี้ได้
อ๋อ
เขียดตูดครับ
ทำไมนะเวลาไม่ตรงแน่เลย หกโมงกว่าอยู่เลย แม่
หกโมงเช้าเหรอหรือหกโมงเย็นแล้ว
ตั้งใหม่
ดูดิ
เฮ้ยหรือว่าหกโมงเย็นแล้ววะไปเลิกงานแล้ว
จะไม่ได้หมุนเลย มันจะทุ่มแล้วเธอดูดิ
เอาเหรอ
หกโมงห้าสิบห้านาทีแล้ว
ตั้งใหม่พี่เมฆ
อืมเมฆอะดิทำอ่ะ
หนูลองสั่งกางเกงอุ้ยน้องน้ำพี่อ่านไม่ได้เลยอะ
กางเกงกีฬา
อ๋อฮีสระอี
อ๋อ กางเกงกีฬา พิมพ์ผิด
มาขายก่อนค่ะโอ๊ยขอโทษค่ะพี่ฟีด น้องน้ำ
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ต้องรีบต้องรีบสิริแปลใช่ไหมบอกพี่ พี่ตกใจหมดเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้โห
พี่อ่านไปมันจะกลายเป็น อืม
สิบแปดบวกนะ
อุ้ยแต่ใหม่จริงลูกค้าพูดเลยทำคลิปอีกแล้ว
ขอคุยกัน
ติดตาม
นี่ลูกค้าฉันรอเนี่ยฉันไม่ได้ลงคลิปเลยเลย
โหดูดิ สีสวยและสดมากนะคะบอกเลย
ว้าว
สกอตหญิงตัวนี้ผ้าไม่ได้หนานะลูกค้าสำลีบางนะคะ สำลีบาง
สวยๆจ้าพี่หนิงบอกใช่พี่งานสะอาดงานสวยเลยอ่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ สวยจริงนี่ไม่ได้ขาดนะนี่เป็นแฟชั่น
แฟชั่นแฟชั่น
ใหม่เลยอ่ะลูกค้า ใครไม่เคยได้นะลองเลยรอบนี้โปรให้แล้ว
โปรเท่ากับลูกค้าซื้อร้อยลูกเลยหรือเปล่าจะเสียใจป่าวะ
เออ เมื่อก่อนลูกค้าเหมาหลักร้อยลูกกันนี่ทุกวันนี้ ลูกค้าบอกว่า ซื้อไม่ไหวละ ซื้อไม่ไหวละของเยอะเกิน
แต่เขาก็เหมาอย่างอื่นอยู่
ไม่เราอะ คือเขาซื้อไปแล้วเราก็มีของมาอีกมีของมาอีกไง
โอ้เราก็จัด
เขาไม่
ให้เลยจ้า
บอกอุ๊ย
ป้ายไหนอะ
รอซื้อ นี่
ใครรับรีวิวส่งฟรีอีกนะพี่นะ
เกาหลีเกาใจเนี่ยมีหมวกด้วยตัวนี้แฟชั่นนะของผู้หญิงจะเป็นแบบ
ผ้าบางเนาะค่ะ
เออแฟชั่นเลย
เอาดีนะ
ไอ้เหมียวช่วยติดกระดุมให้พี่หน่อยดิ
แต่กระดุมมาเออ
ยืน กุม
อุ้ม
นะ
ยืนหล่อยืนหล่อ
หล่อเว้ยเหมียวบอก ที่นี่มีแต่คนหล่อๆนะ
โอ้โห
ถามแพทได้
ถ้าเห็นพี่เมฆเมื่อเช้าอ่ะพี่เจอหนูแอบอยู่ในห้อง
ใช่
ตัวนี้กระดุมมุก
แล้วช่วง
ดูมุ
ตอนที่เลือกกางเกงแล้วเขาใส่กางเกงสีขาวอ่ะ
ก เดี๋ยวแยกถ่ายรูปนะเธอ
แล้วเขาก็ยืนแอคอะ
ถ่ายรูปทำคลิปตอนจบหน่อย
ไม่ค่อยเจ็บ
เขาบอกถ่ายรูป
ติดแค่เม็ดเดียวพอ
เขาบอกถ่ายรูปถ่ายรูป
บอกว่าถ่ายรูปแล้วไปทำไปไปลงเพจนะ
ใคร
พี่เมย์เขาบอกให้ถ่ายรูปเขาไปลงเพจ
เธอดูดิในกล้องอ่ะเราจะเห็นมันจะมีคนหนึ่งที่ใส่กางเกงสีขาวเก๊กหล่อ
เขาเก๊กรออยู่ เขาบอกว่าให้รูปเขาไปลงเพจนะ
หรอ
รับรองขายดีนะ
ขายดีขายดี
เขาบอกหรือมึงพูดแซวเขาพู
เขาพู
ดเขานี่นะจะกล้า
ด
โอ
พูด
ถามเขาดิ้
ย
กล้องตัวเนี้ยดูเลย
ดูดิ
ตอนช่วงกี่โมง
ก็บอกแล้วถ้าเขามานั่งรีวิวเนี่ยลูกค้าดูพันคนนะ
โอ้โห
หล่อ
กูระยอม เดี๋ยวกูไปทำงานก่อนนะ
พี่เมฆมาติดกระดุม
เลิกเพอเจอแล้วมาทำงาน
เขามานั่งรีวิวเนี่ยลูกค้าพันคนมาเขาดู
เลิกเพอเจอแล้วมาทำงาน
โรเจอร์เราติดกระดุม
ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
นั่งสำรวจ
ไม่ใช่อ่ะ
พี่พี่พี่เออกางเกงสีขาวนั้นได้ไหมตัวนั้นอะ
อุ้ยสวยวะ
ที่
ผ้า
เหมียวบอกว่าติด
ใส่
สะอาดนะลูกค้า
เม็ดเดียวก็พอเล่นล่อติดทุกเม็ดเลย
มีฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออเม็ดเดียวพอเม็ดบน
เม็ดเดียวพอให้พี่
ใครรับรีวิวส่งฟร
เอี
ต้นทุนสิบเก้าบาทนะพี่นะ
อ
ประมาณสิบเก้าบาท
เข้าใจไหมเข้าใจไหม เอ้ยไม่เข้าใจเหรอ
ขายห้าเก้าสองตัวร้อยโอ้ยกำไรกำไรเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่แล้วพี่เอ้ย
ใช่สภาพนี่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนี่ย
มีลูกค้าส่งรีวิวมายังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวจะลงพร้อมกัน
สวย
ลูกค้าคัดหัวก่อนขายตัวละร้อย
อื้อหือ
สีสีแบบ
ใหม่สีสด มีพี่แจ็คไปอยู่
เขาครบรอบแต่งงาน
เอาวันนี้เหรอ
เมื่อวานแต่เขาทำงานไงเขาก็เลยไปวันนี้จะไปดินเนอร์กัน
โอ้โห ไวจังวะ
เออ
ปีนึงแล้วอ่ะก็ฉันจมูกฉันครบหนึ่งปีพี่แจ็คครบ
เออ
anniversary พอดีเพราะฉันทำจมูกฉันก็ไม่ได้ไปงานแต่ง
เออ
เออใช่พี่ไปแทน
เจอให้ชายฉกรรจ์สองคนเอาช่อดอกไม้ไปให้
ไม่น่ะ
โอ้โหแล้วตำรวจยศใหญ่ๆ
จำได้
เขาถือในร้อยค่อยกับดีนะผัวเธอไม่โดนโลบที่นั่นนะ
เขาคิดว่าแล้ว วันนี้สายลับปะวะสองคนนี้นี่ใช่สายที่ส่งไปปะวะ
เด็กปะวะเด็กตำรวจปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดูคนที่เดินเข้างานแต่ละคนพอลูกน้องเขาปั๊บปั๊บปั๊บกันเป็นแถวเลย
พี่เจมส์ไก่เบนโอ้ดีนะไอเบนแต่งตัวดีหน่อยว่าวันนั้นอะ
สายลับสายลับ ไซส์นี่แบบ S M L X L นะลูกค้า
S M L X L นะจ๊ะหนูสั่งกางเกงใน TikTok ไปโดนโกงพันเก้า
นะ
เห็นไหมล่ะน้องน้ำ
มันไม่มีปลายทางเหรอ TikTok อะมันชอบมีปลายทาง
นั่นน่ะสิเออ TikTok มันน่าจะอุ้ยตอกตอกน่าจะมีปลายทางนะพี่ว่า
เออเอาถูกอะไรเงี้ย มีโคลัมเบียด้วย
ต้องของพี่นี่อย่าลืมไปติดตามนะติ๊กติ๊กตอกตอกอะตอกตอกของพี่อะ โกดังผ้าสายสองพี่กำลังหัดเล่นแล้วทำไม่ค่อยเป็นหรอก มีคนติดตามนิดเดียวของพี่สี่พันกว่าคน
สี่หมื่นหรือเปล่าดูดีๆ
<laughs> สี่แสนเอาวะ กางเกงวอร์มอะไรจะพันเก้าน้องน้ำ
เนี่ยเห็นปะล่ะ
อุ้ยป้ายห้อย เกงวอร์มไม่มีหรอกพันเก้าอ่ะขายได้นะพันเก้าแต่คนที่โกง พอเราโอนเงินไปเสร็จนะมันก็บล็อกเราพี่ขายกางเกงทำงานอ่ะสี่พันห้านะหน้าร้านมีคนก๊อปรูปไปขายสามพันห้าแล้วลูกค้าคนนั้นอ่ะเป็นคนที่สั่งกับพี่ประจำนะพอเห็นอีกร้านหนึ่งขายสามพันห้าเขาไปสั่งเลยสรุปโดนบล็อกแล้วก็ทักกลับมาหาพี่
Uniqlo ว่ะ
ที่พี่โพสต์ลงหน้าเพจไปอ่ะช่วงปีที่แล้วอ่ะไป ถ้าเราแคปโพสต์ในตอกตอกจะผิดไหมคะ
ไม่รู้นะ
อันนี้พี่ไม่แน่ใจเลยอะ
convert
มันไม่มีแบบหน่วยงานอะไรให้แจ้งเหรอในนั้นอะ
ไม่ได้หรอกออนไลน์อ่ะ ยาก
เนาะ
ยาก
มันหมิวติดเร็วอ่ะ
นอกจากโดนโกงแล้วไปแจ้งความเลยอ่ะ
น้องน้ำมีชื่อไหมล่ะ บัญชีที่เราแบบโดนโกงอะ
ชื่อบัญชีแชท
เลขบัญชีอะเนาะ ของใกล้อีกกูจะอัดคลิป
ชวนสลัดทำไมอะ
ไม่สิมันสวย
ต้นสลัด
เห็นหน้าฉันเป็น ตาเดียวอะ
หัน หันไปสิ มุก
สีสดสดผ้าใหม่ๆ ขายดีมาก โตมี่โตมี่ เขาบอกว่าโตมี่เขายื่นมา เขาว่าโตมี่
ลิขสิทธิ์
โตมี่
ติดยากกระดุม
ชีอินชีอิน
กระดูกมันเล็บ
เข็ดละช่างเถอะถือว่าเป็นบทเรียน เนี่ยเสียดายเงินเนาะคนเราอ่ะบางทีเราสาตั้งใจทำงานเนาะ โอ้ยอีพวกโกงก็มันขายดีจังวะ งงแท้
โอ้วิกตอเรียวิกตอเรีย
วิกตอเรีย หลังคามันลั่น ร้อน
อืม
แคปก็ เฮ้ย กลางวันแสกๆก็ไม่ไหวน่ะ
ไข่เอ้ย
โอ้สวยเนาะ
อุ้ยแก้วตัวนี้สีแบบ
ถ้าอยู่ดีแว่ขึ้นมาก็
สุด แก
ไข่เอ้ยไม่ร้อนตีนเหรอวิ่งไปเล่นบนหลังคาอย่างนี้
พี่เจน
สั่งกับพี่คนสวยดีกว่าสบายใจกันเยอะอุ้ยน่ารัก
ไอ้พัดลม
พี่กองแก้วสั่งไหมพี่กองแก้วลงใหม่ๆเลยเนี่ยเมื่อวาน
สวยสวยสดสด
โปร สามพันเก้าร้อย รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
อืมติดเลย
ว่าหลังคาลั่นหลังคาอะไรกันลั่นปุกปักปุกปักปุกปักขนาดนี้เปล่า เกินไปบางที
ไข่วิ่งไงร้อนตีนสะบัด
ก็ลั่นทุกวัน
หรอ
อืม
อืม
ลูกหนึ่งได้เยอะนะของผู้หญิงอะพี่สองร้อยเลยนะเออ
สองร้อยตัว บวกลบนะคะ
บางทีสองร้อยยี่นะบางลูกอะ
แล้วแต่ได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เยอะนะลูกค้าเพราะว่ามันตามน้ำหนักนะคะ
อืม
ปลายเดือนก่อนเงินเดือนออกก่อนได้เลยจ้า
จัดไป
รอนะจ๊ะ
ของเยอะพี่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะมีคนเหมาไปหมดไหม
<laughs>
ลูกค้าชอบเหมา
สายเหมาก็จัดไปนะจ๊ะ
อืม ผ้านิ่มใส่สบายไม่ไม่หนามากนะเป็นสำลีบาง ผ้าแบบ ใส่สบาย
เนี่ยผ้าดีนะ
อืม
ผ้าดีผ้าบางนะลูกค้า ไม่หนาเท่าผู้ชายนะเฮ้ย ปุ้งปังปุ้งปังอีกแล้วหลังคาลั่นเหรอ
อ๋อกระดุมมุกกระดุมมุกก็ติดทุกกระดุมกระดุมมุกพี่มุกเข้าใจไหม
อืม
<laughs> กระดุมมุก
เฮ้ยสวยนะลูกค้า ผ้าสะอาดนะพี่นะเอาไปกำไรแน่นอนนะคะคัดหัวผ้าเลยขายตัวละร้อย ใช่พี่แคร์เปล่าคะที่ออกรายการ Take Me Out Thailand เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว <laughs> น้องก็ไม่ใช่
ไม่ได้ไป
ไม่ใช่พี่
<laughs> มีคนหน้าเหมือนด้วยเหรอนี่อุตส่าห์ไม่ว่าไม่มีใครเหมือนแล้วอ่ะ
เออมีใครแปลกแบบพี่อีกเหรอ
มีคนหน้าเหมือนด้วยเหรอ <coughs> เธอถึงขั้นต้องไปออกรายการ Take Me Out หรอเดี๋ยวนี้
เออหาแฟน
ไม่มีไม่ได้ไป
วันไหนถามลูกค้าดิไปดูให้เหมือนจริงหรือเปล่า
อาทิตย์ที่แล้ว
เหมือน
น้องน้ำส่งลิงก์มาให้พี่ดูหน่อยสิพี่จะดูว่าเหมือนจริงเปล่า
หรือว่าแอบไปวะ
เออวันที่หยุดนั่นแหละ แซวแซวค่ะ อ๋อ อุ้ยดีแล้วมาพูดแซวกันไม่มีใครคุยกับพี่เลย หาเงียบกริบเนี่ยไม่กล้าคุย
โอ้ ขับน่ากลัวนะในซอยขับแบบเนี้ย
สะอาดเลย
ผ้าดีเนาะเธอเนาะ
<coughs> อืม
ผ้าดีสีสด American Eagle
เอาไปรีดหน่อยลูกค้าสวยเลย
เนาะคัดหัวผ้ารีดนะพี่
เออ
ทั้งสองขายถูกไปอย่าไปคิดอะไรเยอะกำไรแล้ว ดูตายมุกดิ
รวมปะ
ตอนที่อยู่ทุ่งนาเนาะพี่เจนเนาะ
อืม
จับกบจับเขียดไม่เป็นอะไรเลยภูมิคุ้มกันอย่างดี
พอมาอยู่ห้องแอร์หน่อยนี่เอาละ
ก็ถึง
เออ
ก็ถึงได้สั่ง
เป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่
โปรตีนมานี่ไงเพราะรู้สึกช่วงหลังป่วยบ่อย ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
เผื่อว่ามันต้องโดนอย่างอื่น
มันไม่ได้โดนวัคซีนหรือเปล่าพี่เจนวันนี้ไม่เอาของไอเหมียวแทงมันสักเข็มอะ
โปรตีน
อืม
ที่ฉีดแมวอะ
นี่ก็ว่าจะแบ่งของเอ้ยของไอ้นี่เหลืออยู่
ไอจอยเหรอ
ไอ้จ่อยเหลืออยู่ เอาละสักเข็มปะล่ะ เออพี่สุนัขบ้าด้วยนะน่า
ไม่มันนั้นมันกันพิษสุนัข
ใช่พิษสุนัขบ้า
จะดีอยู่ น่าจะดีอยู่
ไอ้เหนียว
ดีอยู่
ไอ้เหนียวไอ้จะต่อยพี่เลยเหรอ
เนี่ย
มันสะบัด
ทำไมวะสะบัดเหรอ
สะบัดแรงจนจะตีตูดกู
สอกกลับนะ
ไม่ได้เดี๋ยวเข้าพุ่งมาในไลฟ์กูตกใจนะไม่กูปิดไลฟ์เลยนะมึง
อะไรพุ่งเข้ามาวะ
ไอ้เหี้ยตัว ใจเย็นไม่ต้องรีบกันนะ
แต่เข้ามาแล้วพี่
เอ
มึงกูไป
เจ้
อ
ขายไก่ทอดกันนะ
เออ
เขาบอกอยู่ว่าเขาขาดคน
มาละ รถมารับกูแล้วมึง
อะไรพี่เมฆ
ใครพูดเยอะแยะใคร
นะ อีกเยอะแยะทำงานไม่ไหว
อ๋อแพทพูดเยอะแยะทำงานไม่ไหว
นี่ทำงานอยู่นี่ไง ใครจะเหมือนพี่เมย์ล่ะ ทำกางเกงแล้วบอกว่าหล่อ
กางเกงอะไรวะ
ใส่เกงเวทพอยต์แล้วบอกว่าเรา
อืมบอกตีกอล์ฟด้วยนะตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
โอ้โหรู้จักติ๊กต็อกด้วย
แล้วเขาทำแบบทำท่าด้วยนะเว้ยฉันมองจากข้างในอ่ะ
เขาแอคท่า
แอคท่าใส่กางเกงสี
ไม่เคยฉันไม่
แล้วเขา
ขาว
เคยเห็นเลยนะ
ก็บอกว่าให้ถ่ายรูปไป
เธอลองดูถ้าเธอดูกล้องเธอจะเห็นผู้ชายใส่กางเกงสีขาวอ่ะ
เอามาจากไหนเกงสีขาว
เวทพอยต์ใช่ไหมอะไรครับ โฆษณา
โฆษณา
โฆษณาเห็นไหม
อ๋
โฆษณา
เจ๊
อ
ช็อต feel ไปเลย
ใส่กางเกงสีขาวตีกอล์ฟตีกอล์ฟบอกตีกอล์ฟ
ขอตัวไปหุงข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวยายด่าได้จ้าไว้มาคุยกันใหม่นะน้องน้ำน้องน้ำนี่ก็ลูกค้า
ยายได้ ยายได้
กิตติมศักดิ์
อุ้ยน่ารักกระสิ
อะไรมุก
อะไรมุกอะไรมุกฮะ
Forever
พี่เมย์เชื่อปะไอ้มุกไม่บอกให้หนูดูหนูก็เลยยืนดูพี่เมย์
แต่ไม่ดีเนาะ
จากข้างในอ่ะหนูเออว่าเขามั่นใจจริง
ใช่ไหม ใส่ไม่ดีเนาะพี่เมย์เนาะ
ลองดู ใส่กางเกงสีขาวแล้วทำแบบนี้เลยฉันก็ยืนขำอยู่ข้างใน
แอบท่าไปหน่อย
เขาไม่ได้หมายความว่าแค่ลงรูปนะจริงก็พัฒนาเลยด้วย
โฆษณาโฆษณา
เฮ้ย
โฆษณาไง
คนมันรอคนมันรอ
แต่เขาก็เข้าใจใส่นะไม่มีใคร
อย่าขี้เลอย่าขี้เล
ไม่มีใครไม่มีใครอยากใส่สีดำกับสีขาวเข้าเท่าเขานะ เออเกงสีขาว
อ๋อ ใครวะ วันนั้นน่ะรับมาทำงานคุณนึกว่าเจ้าของร้าน ไอ้คนนั้นน่ะมึงที่มาได้วันเดียวอ่ะ
แต่งตัวอย่างดีแต่งตัวดีกว่าเจ้าของร้านอีกเจ้าของร้าน
เออ
ใส่เสื้อเก่าๆอยู่เลย
โอ้เนียบจัดเลยเสื้อผ้ารองเท้าเนียบ
จริงเหรอ
เนียบยันผมอ่ะ
วิบลูเบอรี่มุกที่พี่แม่ใช่ปะ
ไม่ใช่เก่าจนลูกค้าต้องขอร้องให้ไปเปลี่ยน
สวยว่าลายเนี้ย
อะไร
เจ้าของร้านไงใส่เสื้อเก่าจนลูกค้า ต้องบอกว่าเออเอาทิ้ง
อ๋ออ๋อเราต้องไอ้นี่มาค่ะ
วายมากเลย
เลยทิ้งทิ้งเหรอเสื้อตัวเนี้ย
แคปไปก่อนไหมหรือว่าไง
วายมากเลยแล้วก็เสื้อปลอมด้วยอีหาลาก อ่ะลูกค้า
เอาเอาทิ้งทิ้งเลย
ใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะจ๊ะสีสดสดโปรโมชั่น สามพันเก้าร้อย บาทจ้า